สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิสุทธ์นะครับ จาก คิว ซี Management นะครับ วันนี้ดูในเรื่องของ อาข้อ เจ็ดหนึ่งสาม นะครับ ISO 9001 สองพันสิบห้า นะฮะ เกี่ยวกับในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ข้อกำหนดเขาเขียนไว้ว่าองค์กรจะต้องมีการกำหนดจัดหาและบำรุงรักษาคำกริยา สาม คำจะกระทำกับกรรมนะครับ A B C D ดังต่อไปนี้นะครับ แต่เราจะโฟกัสข้อ A ข้อ B ข้อ C ส่วนกรณีข้อ D เรื่อง ไอ ที ค่อยเอาไว้พูดแยกออกไปอีกคลิปอื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นการกำหนดจัดหาบำรุงรักษาเนี่ยนะครับเราต้องกำหนดออกมาว่าต้องการตึกแค่ไหนอาคารสถานที่แค่ไหน ดินน้ำลมไฟมีอะไรบ้าง มีบอยลง boiler มีลมนะครับนะมีไฟแค่นั้นแค่นี้กี่ เค วี เอ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูว่าต้องนอกนอกจากกำหนดพวกนี้แล้วก็จะมากำหนดในเรื่องของนะครับเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรฮาร์ดแวร์คือตัวเครื่องแล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวสมองสั่งการทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับนะแล้วก็จะต้องมีการกำกำหนดในเรื่องของระบบขนส่งรถลานะครับนะ ซึ่งเมื่อกำหนดแล้ว นะฮะเราก็ต้องจัดหานะครับ ซึ่งพอจัดหามาแล้วเราก็ต้องดูแลรักษานะครับให้มันใช้การได้ดีตลอดไป ในเรื่องของกำหนดจัดหาส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ผู้บริหารระดับสูง แล้วก็ทำมาแล้วก็ไม่ได้ทำบ่อยๆทำตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เสียหายอะไรกันบ่อยนะครับ สิ่งที่เราจะเกี่ยวข้องหลักๆ มันจะไปเกี่ยวข้องกับตอนที่บำรุงรักษาซะมากกว่านะครับนะในเรื่องของซึ่งในเรื่องตึกอาคารสถานที่ตอนบำรุงรักษาเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงเขาก็เป็นคนดูแล เพราะฉะนั้นที่เราจะเกี่ยวข้องหลักๆ ก็คือเกี่ยวข้องในเรื่องของบำรุงรักษาในส่วนของสาธารณูปโภคดินน้ำลมไฟ กับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร แล้วก็รถลาขนส่งที่เป็นรถเราเอง แต่ถ้าเป็นกรณีรถเช่าเราก็ต้องผ่านกระบวนการคัดเลือก ประเมินอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ผ่านกรณีของข้อ แปดจุดสี่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของหลักๆ คือบำรุงรักษาในเรื่องของตัวสาธารณูปโภคทั่วไปดินน้ำลมไฟ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะเครื่องจักรที่ใช้ในรายการผลิตรวมรวมถึงรถ รถขนส่งทั้งหลายแหล่นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูในตัวของ procedure ผมเขียนสรุปไว้นะครับ ซึ่งนะในเรื่อง maintenance เนี่ยข้อกำหนด ISO ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมี preventive maintenance breakdown maintenance แต่พูดง่ายๆว่า เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเหล่านี้นะครับต้องไม่เสียในระหว่างการใช้งานนั่นเองนะครับ หรือเสียก็ต้องเสียให้น้อยที่สุดกู้ไวกู้กลับให้ไวที่สุดนะอันนั้นคือหัวใจของ maintenance ส่วนคุณจะมี preventive breakdown หรือ corrective หรืออะไรมันแล้วแต่คุณ แต่ส่วนใหญ่นะครับชาวโลกชาวช่องเขาเขาจะโฟกัสที่ สอง ตัวคือ preventive maintenance กับ breakdown maintenance เพราะนั้นวันนี้เราจะพูดถึง preventive maintenance กับ breakdown maintenance นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ มาดูที่นี่นะครับดูที่ procedure นะครับ procedure ที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ อันนี้เป็น procedure เรื่องการซ่อมบำรุงนะครับนะเขียนเอาไว้นะครับ ใคร ทำอะไรอ้างอิงนะครับ ก็คือ documented information to be maintained ก็คือหลักการนะครับ ใช้หลักการอะไรในการทำงานนะครับ อ้างอิงวิธีการยังไง แล้วก็บันทึกหลักฐานของการทำงานไว้ที่ไหน อันนี้ก็เป็น documented information to be retained ซึ่งจริงๆ ข้อกำหนดไม่ได้บังคับหรอกนะครับ แต่อันนี้เป็น as necessary ขององค์กรเองนะครับนะเขาไม่ได้บังคับแต่เรามีดูที่เนี่ยตั้ง สี่ห้า ตัวเนี่ย <laughs> นะครับ อ่ะเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ maintenance จัดทำทะเบียนเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรลงใน เอฟ เอ็ม ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอะไรบ้างเนี่ยคุณเอามาขึ้นทะเบียนให้หมดเลย นะครับเอามาขึ้นทะเบียนให้หมด เพื่อที่จะไม่ให้ขาดตกบกพร่องในเรื่องของการ maintenance ไม่ให้หลุดนะครับนะไม่ให้เครื่องจักรมันหลุดไปแล้วก็ไม่ได้ maintenance อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับนะรหัสชื่อยี่ห้อรุ่น serial แรงมงแรงม้านะครับนะสปงสเปคอะไรก็ใส่ไปนะครับให้พยายามครบไว้นะครับ หลังจากนั้นปั๊บนะครับมาดู procedure ที่ขั้นที่ สอง บอกให้ทำอะไร ขั้นที่ สอง เขาบอกไว้ว่า maintenance นะครับให้คุณทำแผน พี เอ็ม เพื่อจะได้ preventive maintenance ต่อไป แล้วก็ให้ดูแลคอยรับใบแจ้งซ่อมกรณีที่มันมีการเสียฉุกเฉิน เพราะนั้นคุณเองคุณจะไปอ้างอิง สอง ตัวคือ preventive maintenance plan อันนี้แผนกับอีกอันนึงคือใบแจ้งซ่อม ซึ่งจริงๆ คนเริ่มเขียนเนี่ยอาจจะเป็นในไลน์เขียนส่งมา หรือบางทีเขาขี้เกียจเขาโทรมานะฮะ maintenance ก็อาจจะเป็นคนรับเรื่องแล้วก็เขียนกรอกลงให้ก็ได้ เพียงแต่ให้เวลาเข้าไปตรวจเช็คก็ให้เขาเซ็นรับซะว่าโอเคเขาเป็นคนแจ้งนะอะไรต่ออะไรพวกนี้คุณก็อย่าไปซีเรียสมากนะ ไม่ใช่ว่าพอเขาไม่เขียนมาคุณก็ไม่ทำมันก็ไม่ใช่นะครับนะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือ input ของ preventive อันนี้เป็น input ของ breakdown หลังจากนั้นพอ นะครับ เอ๊ะเราดูตัวอย่างก่อนนะครับ เอฟ เอ็ม ที หนึ่งศูนย์สอง เป็นยังไง หนึ่งศูนย์สาม เป็นยังไงนะครับ เอฟ เอ็ม ที หนึ่งสอง ก็คือตัวนี้นะครับ นี่อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับคล้ายเป็นอ่าโทษนะอ่าไม่ใช่อันนี้นะครับ ไม่ใช่อันนี้ จะเป็น พี เอ็ม นะครับ PM Plan นะครับ PM Plan รูปลักษณ์หน้าตา จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ PM Plan PM Plan จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า นะครับตัวนี้ PM Plan นะครับ นี่อันนี้นะครับ คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอยู่ในทะเบียนทั้งหมดกี่รายการ คุณก็เอามาลงเลยนะครับ แล้วคุณพิจารณาดูว่าจะต้องมีการดูแลรักษาเนี่ยทุกเดือนหรือทุก สาม เดือนทุก หก เดือน คุณก็มาพอตตารางไว้ในนี้ แล้วถึงเวลาตรงนี้ก็ใช้เป็น input ในการที่จะไปตามดูตรวจเช็ค เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรตามและแต่ละรายการ ตรงนี้ต้องดูความซีเรียสเครื่องด้วยว่าเครื่องจักรเก่าใหม่นะครับมากน้อยแค่ไหนลายการผลิตเราเป็นลาย discrete หรือเป็น continuous เป็นลายต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องนะครับนะดู lead time ดูความซีเรียสดูปริมาณการผลิตดูออเดอร์นะฮะอะไรต่ออะไรพวกนี้ประกอบด้วยนะในเรื่องของการปรับแต่งความถี่ให้เกิดความเหมาะสมนะครับนะตรงนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์ และก็คำแนะนำของแมนนง manual อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนกรณี Input ของทางฝั่ง breakdown นะครับนะเวลาที่มี breakdown มาเขาก็จะมีการกรอกใบแจ้งซ่อมอันนี้มาให้นะครับนะแผนกไหนนะครับงานเป็นงานซ่อมงานสร้างหรืองานปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นงานประเภทไฟฟ้าเครื่องกลสาธารณูปโภคหรืองานออฟฟิศนะครับต้องการเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหนยังไงกรอกมานะครับเครื่องจักรอะไรหมายเลขอะไรอยู่ตำแหน่งไหนโรงไหนลายไหนนะครับเสียหายอะไรนะแจ้งมาปุ๊บนะพื้นที่เขาก็อนุมัติมา หลังจากนั้นปุ๊บตรงนี้เป็น Input นะครับมันก็จะมี Input ของทางฝั่ง Breakdown ส่วนเมื่อสักครู่ Preventive Maintenance Plan อันนั้นก็เป็น Input ของทางฝั่งนะครับนี่นะครับของทางฝั่ง Preventive Maintenance กับ Input ของทางฝั่ง Breakdown หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องถ้ามี Preventive Maintenance มา เราก็ต้องมาทำ Preventive Maintenance ซึ่งเราก็จะมี PM Check Sheet ของเครื่องจักรแต่ละประเภทถูกจัดทำขึ้นมาถ้าเรามีเครื่องจักรเป็นร้อยตัวแต่แบ่งออกมาเป็นสิบประเภทเราก็อาจจะมีการทำ PM Check Sheet ออกมาเป็นสิบประเภทนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ในประเภทเดียวกันเราก็ Copy ออกมาแล้วก็เขียนว่าอ่าอันนี้เป็นเครื่องนะครับเครื่องคัดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแต่จริงๆรายการ check sheet อาจจะคล้ายๆกันอะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะซึ่ง PM Check Sheet คุณดูตัวอย่างนะครับ PM Check Sheet รูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไง PM Check Sheet นะครับนี่นะครับ PM Check Sheet รูปลักษณ์หน้าตาโทษนะครับโทษนะอ่าอันนี้ต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ PM Check Sheet นะนะครับ PM Check Sheet นี่รูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถ้ามันเป็นเครื่องจักรนะครับมีเป็นร้อยแต่ถ้าเกิดคุณมีแค่สิบกรุ๊ปคุณก็มีการทำ check sheet ออกมาเป็นสิบกรุ๊ปนะแล้วในกรุ๊ปเดียวกันจะเครื่องกี่ตัวมันก็จะใช้รายการคล้ายๆกันคุณก็ Copy ออกมาแล้วคุณก็ไปเขียนไว้ตรงนี้เป็น cut หนึ่ง cut สอง cut สาม cut หนึ่งแผ่นหนึ่งอ่าหลังจากนั้นอีกแผ่นก็เป็น cut สอง cut สามเพราะรายการตรวจเช็คในเครื่องหมวดเดียวกันนะครับนะมันก็จะคล้ายๆกันนะครับคราวนี้คุณก็มาดูนี่นะครับ <coughs> ที่ต้องเช็ครายเดือนมีอะไรบ้างเช็คสามเดือนมีไหมเช็คหกเดือนมีไหมซึ่งกรณีแบบนี้มันก็จะไปสอดรับกับในตัวแผนใหญ่นะครับนะบางทีเครื่องบางเครื่องไม่มีเช็ครายเดือนเลยมีแต่เช็ครายสามเดือนนะแล้วก็เช็ครายหกเดือนถ้าเช็ครายสามเดือนมันก็จะสามเดือนจะติ๊กทีหนึ่งถ้าเป็นหกเดือนก็คือมิถุนาทีหนึ่งธันวาทีหนึ่งอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับซึ่งกรณีอันนี้ก็คือพูดง่ายๆเครื่องหนึ่งตัวนะครับนะคุณใช้ไปเลยนะครับนะปีหนึ่งก็คือแผ่นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณมีเครื่องจักรร้อยตัวคุณก็จะใช้ร้อยแผ่นไม่ใช่ว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับนะหนึ่งปีใช้สิบสองแผ่นไม่เพราะฉะนั้นกรณีอันนี้ก็คือหนึ่งปีต่อหนึ่งแผ่นเลยนะครับก็สะดวกดีนะครับคุณเอาไปใช้ได้ดีนะครับอันนี้นะฮะแต่มันต้องสอดรับกับตัวแผนใหญ่ที่ทำไว้ด้วยนะครับคราวนี้นะครับ พี เอ็ม ส่วนกรณีถ้าสมมุติเป็นงานซ่อมนะครับงานซ่อมเนี่ยนะครับกรณีอันนี้พอเขาแจ้งซ่อมมาปุ๊บใช่ไหมคุณก็ต้องลงมือซ่อม พอลงมือซ่อมก็ต้องมีการลงหลักฐานของการซ่อมว่าทำอะไรไปบ้างเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แล้วก็สรุปออกมาว่าแล้วเสร็จเมื่อไหร่ยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานของการทำ breakdown maintenance นะครับ ส่วน PM Check Sheet เมื่อสักครู่ก็เป็นหลักฐานนะของการดำเนินการจัดทำตัว preventive นะครับ คราวนี้นะครับย้อนมาดูที่ procedure นี่นะครับนะว่าเราทำไปถึงตรงไหนนะครับ ถ้าเขามี PM Plan มาเราก็ทำ PM Check Sheet นะครับ ตามแต่ละประเภทนะครับ แต่ถ้าเกิดมีใบแจ้งซ่อมมา เราก็ดำเนินการซ่อมนะครับ โดยการดำเนินการซ่อมมันจะแบ่งเป็นสองทาง ถ้าเราซ่อมเองเราก็ต้องเปิดคู่มือการซ่อมอะไรต่ออะไรพวกนี้ แล้วเราก็ลงบันทึกลงใน เอฟ เอ็ม ที ใบแจ้งซ่อมเมื่อสักครู่ตรงข้างล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราส่งข้างนอกซ่อมก็ต้องไปผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง เขาก็ต้องไปคัดเลือกประเมินหาเอาซ้อนในการซ่อม แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็ต้องตรวจสอบนะครับ เมื่อดำเนินการ นะครับทำ พี เอ็ม เนี่ยนะครับนะถ้าทำ พี เอ็ม เราอาจจะไม่ได้ซีเรียสที่จะต้องไปลงในประวัติเครื่องจักรนะครับ เพราะมันเป็น routine มันเป็นรายการเช็คที่เป็น routine อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไร อาจจะไม่ต้องลงประวัติก็ได้นะครับ แต่กรณีที่มีการแจ้งซ่อมมา เมื่อซ่อมเสร็จแล้วลงบันทึกข้างล่างใบแจ้งซ่อมเสร็จแล้ว อาจจะต้องดึงประวัติการแจ้งซ่อมเนี่ยนะครับนะเออการซ่อมเนี่ยไปลงในตัวประวัติใหญ่นะครับ เอฟ เอ็ม ที หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งอันนี้มีความสำคัญนะครับ เชิงขอร้องกันนิดนึงว่า คือถ้าเกิดนะครับคุณดำเนินการซ่อมแล้ว คุณมีเครื่องจักรร้อยตัว คุณก็ควรจะต้องมีประวัติอย่างเงี้ยนะครับนะร้อยใบเลย เริ่มต้น ใบใครใบมัน คุณทำอะไรไปบ้างเกี่ยวกับเครื่องจักรตัวนั้นให้คุณลงไว้หมดเลย ครั้นณวันใดวันหนึ่งเกิดคุณออกไปแล้วคนอื่นเขาจะต้องมาเข้ารับหน้าที่ต่อจากคุณเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าไอ้เครื่องจักรแต่ละตัวเนี่ยมันมีการดำเนินการซ่อมอะไรมาแล้วบ้าง มันยำอะไรมาแล้วบ้าง คุณตัดแต่งเปลี่ยนแปลง modify ไดกงไดแกรมอะไรต่ออะไรมาแล้วบ้าง เขาจะได้ไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่หรือค้นคว้าใหม่ พอมาดูประวัติปุ๊บเขาจะได้เริ่มต้นซ่อมได้เลยว่าเขาจะไปทำหรือคลำในทิศทางไหนต่อนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นะครับ คุณไปอยู่ที่ไหนก็ตาม เวลาจะมีงานซ่อมนะครับนะ พอซ่อมเสร็จแล้วต้องพยายามถ่ายโอนข้อมูลตรงนั้นมาลงในประวัติการซ่อมเครื่องใครเครื่องมันนะครับนะ เพื่อพอช่างคนไหนเข้ามาเขามาดูปุ๊บเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยปีที่แล้วสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วมันทำอะไรมาบ้าง เขาจะได้รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปกับไอ้เครื่องตัวนั้นๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ก็อันนี้เป็นกระบวนการทั้งหมดในเรื่องของการ maintenance ให้เครื่องจักรมันใช้การได้ดีนะครับ ก็ฝากฝังไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ